เป็นเหตุการณ์ขณะที่เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลุ่มน้ำปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ถูกกลุ่มบุคคลประมาณ 20 คน นำโดยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5 ตำบลสบป่อง อำเภอปางมะผ้า เข้าแย่งตัวชายสองคนที่ก่อเหตุบุกรุกผืนป่าและจุดไฟเผา รวมทั้งทำร้ายเจ้าหน้าที่ พร้อมกับชิงของกลางบริเวณบ้านหนองขาว ตำบลสบป่อง อำเภอปางมะผ้า นายนิกร แก้วโมรา หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลุ่มน้ำปายเปิดเผยค่ะว่า เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบจุดฮอตสปอตบริเวณป่าสบแม่น้ำยาน ตำบลทุ่งยาว อำเภอปาย ไปพบชายคนหนึ่งอาศัยอยู่ในกระท่อมในที่ดินทำกินห่างจากจุดไฟไหม้ประมาณ 200 เมตร แล้วในกระท่อมมีมีด ขวาน ปืนแก๊ปหนึ่งกระบอก ยาบ้า 1 เม็ด รถจักรยานยนต์หนึ่งคัน ชายคนนี้ให้การว่าชายอีกหนึ่งคนที่อาศัยในกระท่อมที่อยู่ห่างไปประมาณ 100 เมตร เป็นผู้จุดไฟ เจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไปควบคุมตัว ยึดปืนแก๊ปได้หนึ่งกระบอก ยาบ้า 8 เม็ด มีดหกเล่ม แล้วก็ซากสัตว์อีกหลายชนิด จากการตรวจสอบพบว่าชายทั้งสองคนมีการขยายพื้นที่ทำกิน ตัดไม้ มีร่องรอยการจุดไฟ รวมทั้งครอบครองอาวุธปืนและยาบ้า ก็ควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวน แต่ปรากฏว่าระหว่างทางกลับถูกกลุ่มชาวบ้านรวมตัวกันขัดขวาง และแย่งชิงตัวผู้ก่อเหตุรวมทั้งของกลาง ล่าสุดนายชูชีพ พงษ์ชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน สั่งนายอำเภอเจ้าของท้องที่ ตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงต่อผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และให้ทราบผลภายใน 3 วัน ถ้าพบความผิดจริงอาจจะถูกไล่ออกจากตำแหน่ง ส่วนเรื่องคดีอาญาต้องให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเฉียบขาด ส่วนที่เชียงใหม่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปก เข้าจับกุมผู้จุดไฟเผาป่าในเขตอุทยานและป่าสงวนตามที่ได้รับแจ้งเบาะแส คนที่ก่อเหตุพบว่าเป็นชายสัญชาติเมียนมาอายุ 26 ปี ตรวจยึดของกลางได้ไฟแช็กมาอันหนึ่งค่ะ ผู้ก่อเหตุอ้างว่าจุดไฟเผาเชื้อเพลิง เพื่อป้องกันไฟป่าลามเข้ามาในสวนของตัวเองค่ะ